เห็ดมือผีโผล่ใต้ศาลพระภูมิ เจ้าของเชื่อมาให้โชค ชาวบ้านทราบข่าวไม่พลาดแห่ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เห็ดมือผีโผล่ใต้ศาลพระภูมิอีกแล้วนะคะ เจ้าของบ้านเชื่อว่ามาให้โชคแน่นอนนะคะ พองวดที่แล้วเสี่ยงดวงถูกหวยรับทรัพย์มาแล้วนะคะ ชาวบ้านก็เลยแห่ตีเลขเด็ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นบ้านของนางสำรวยก่อสูงเนินอายุ ห้าสิบสี่ ปีนะคะ เป็นชาวอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เธอบอกว่ามีเห็ดปลาหมึกนะคะ หรือเห็ดหมึกเหม็นนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเห็ดมือผีนะคะ โผล่ขึ้นมาเหนือดินบริเวณสวนไม้ประดับใต้ศาลพระภูมิหน้าบ้านนะคะ เป็นเห็ดประหลาดนะคะ หาดูได้ยาก โดยนางสำรวยนะคะ บอกว่าเห็ดหนวดปลาหมึกเนี่ยนะคะ ที่โผล่ขึ้นเหนือดินมีความสูง สิบ เซนติเมตรนะคะ ความกว้าง ห้า เซนติเมตรนะคะ เมื่อเข้าไปใกล้ๆจะมีกลิ่นเหม็นรุนแรงคล้ายซากเน่านะคะ มีแมลงวันเข้ามาตอมเป็นจำนวนมากนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โดยเจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนะคะ มารดน้ำต้นไม้ในบริเวณดังกล่าวนะคะ แล้วได้กลิ่นเหม็นเน่านะคะ ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นซากตัวอะไรมาเสียชีวิตในสวนจึงค้นดู แล้วก็พบว่ามีเห็ดลักษณะคล้ายหนวดปลาหมึกส่งกลิ่นเหม็นออกมา ซึ่งเธอไม่เคยเห็นเห็ดลักษณะนี้มาก่อนในชีวิตนะคะ จึงให้หลานไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าเป็นเห็ดมือผี ซึ่งหายากอันดับสองของโลกนะคะ จึงคิดว่าเป็นการมาให้โชคลาภแน่นอนนะคะ ที่ได้พบเห็นเห็ดหายากขนาดนี้นะคะ เธอจึงลองเสี่ยงโชคดูงวดที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่านะคะ ถูกไปจริงๆนะคะ รับทรัพย์ไปแล้วนะคะ ในครั้งนี้ก็พบว่าเห็ดมือผีที่งอกขึ้นมานี่นะคะ ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ งอกขึ้นมาอีกครั้งน่าจะกลับมาให้โชคอีกนะคะ นี่เลยนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านนะคะ ก็เห็นแบบนี้ก็มาดูความแปลกนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะมาให้โชคอีกครั้งหนึ่งนะคะ จึงพากันมาตีเลขเด็ดนะคะ บางคนบอกว่า หนึ่งศูนย์นะคะ บางคนบอกว่า หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ เพราะว่าความสูงของเห็ดนี่สูง สิบ เซนติเมตร กว้าง ห้า เซนติเมตร บางคนบอกว่า หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ในขณะที่บางคนบอกว่าเอาเลขอายุเจ้าของบ้านนี่แหละคือ ห้าสี่ นะคะ ไปลุ้นนะคะ นี่ก็คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าจะมาให้โชคนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับเห็ดมือผีนะคะ หรือเห็ดปลาหมึกนะคะ มีชื่อเรียกทางวิชาการว่าเห็ดเขาเหม็นนะคะ หรือสติ๊กฮอนนะคะ โดยดอกเห็ดจะมีเมือกสีน้ำตาลหรือสีเขียวขี้ม้าหรือดำลักษณะแปลกเหมือนหนวดปลาหมึกนะคะ มีกลิ่นเหม็นมากคล้ายกับกลิ่นซากสัตว์นะคะ ถือว่าเป็นเห็ดหายากอันดับสองของโลกนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ เห็ดเหม็นๆโผล่ขึ้นมา แล้วก็ชาวบ้านไปตีเลขเด็ดนะคะ สวัสดีค่ะ